มาแล้วครับ
โอ้โห
ใครครับเนี่ยโอ้
นี่ถ่ายอะไรกันนี่
ดูดูเวลาเล่นก่อน
สุดยอดเจ้าจอดเจอหมวกใหม่พร้อม
โอ้ครับตอนนี้
ชะโดไซส์เกือบโล โอ้โหดูมันดึงดูมันดึง เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดจักขึ้นมาเลย
อะไรวะ อะไรวะ
ต้องจีบแล้วจักขึ้นเลย
อุ้ยนี่
ติดแน่นอยู่อะติดแน่นอยู่อ่ะ
พี่เปิ้ลขอพี่เปิ้ลครับขอหน่อยพี่เปิ้ล
อ้ย่อย่อ มันได้รอกันว่าวันนี้ เออมันบ้าปากบ้าปากหิ้วขึ้นเลยหิ้ว หิ้วหิ้วอย่างเดียวหิ้วอย่างเดียว ยังจะตักอยู่นะ โอ้โห มันรอก่อนรอก่อน กัดผิดกัดถูกครับรุ่นนี้ทั้งนั้นกัดวันนี้
โอ้โห
อ๋อ
ไหนล้วงปากมาดูดิ
มันตกป่าอยู่
โอ้โห
มันตกป่าอยู่
โปนิกครับโปนิกจัดก่อนก่อนรอก่อนได้เปรียบ
นี่ไงเนี่ย
ลงลงอกโซ่อัน
อ่าแล้วไผ่
ลงอกเลยอ่ะ
เอาเรือวนอยู่ที่กล่อง
เออสุดยอดเลย
จ้ะ โอเคโอเค
มันหล่อได้ไงวะ
โอ้โหนี่เว้ย
ไม่แหลกพลาดไม่สองพลาดนิกเจอดาบสามเข้าไปจวบเน้นๆเนี่ยเออบอกเออบอกแล้วขว้างแม่นขว้างดีมีโอกาสโดน
เออ ดูมันตื่นหน่อยไม่สองไม่ไม่แหลกเลย
สุดยอดเลย ครีมพี่ครีม
ติดแน่นติดแน่นพร้อมมีรุด
ครีมหน่อยครับพี่
ครีมครีมอยู่ให้
นี่เลย
โอเคอ่ะ
เป็นพี่กล้องล่ะ
ยอดอ่ะ
เนี่ย
โอเค
ถ่ายเรื่อยเรื่อย
เลย
ตัวแรกต้องรอๆนะ
เฮ้ยคลิปเปิดคลิปเหรอ
คิปเปอร์คีบมันดิ ฟินจะลิ้นตกเลี้ยวเลย มาแอคหล่อๆกับกล้องหน่อย
เนี่ย นั่นน่ะ
อ่าแอคหล่อๆหน่อยไม่ต้องออกเดี๋ยวไม่ต้องออกเดี๋ยวแอคกันแอคกัน
โอเค
ถ่าย โอ้โหอุ้มปลาด้วยอุ้มปลาด้วยปลาตัวเท่าคันเบ็ด <laughs> มันยังจะแอคอีก ยอดอุ้มเลย โอเคพอนี้ครับยอด
ยอดเลยครับ เจอกันครับ ตัวต่อไป
โอเคเดี๋ยวหาตัวต่อไปนะครับโอ้โหมันรอดก่อน
นี่การมีกำลังใจ